ข้อมูลคืออะไร เราจะสืบสาวถึงมันได้อย่างไร มันมาจากไหน
คำถามสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินในการถกเถียงกันในหัวข้อต้นกำเนิดทางชีวภาพนั้นแน่นอนว่ามันเป็นคำถามของต้นกำเนิดข้อมูลหากว่าคุณไม่มีชุดคำสั่งหากว่าคุณไม่มีข้อมูลคุณจะไม่สามารถสร้างชีวิตใดๆได้เลยครับ ทุกคนที่ทำงานในด้านชีววิทยาต่างรู้ดีว่าข้อมูลนั้นจำเป็นสำหรับเซลล์ที่มีชีวิตในการที่จะทำหน้าที่ต่างๆหรืออีกนัยหนึ่งมันเป็นความลึกลับที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับข้อมูลเนื่องจากในฐานะมนุษย์เราก็รู้กันดีว่าข้อมูลนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีที่มามันจำเป็นต้องมาจากไหนสักแห่งดังนั้นคุณจะต้องพึงระลึกถึงคำถามใหญ่ๆนี้ในคำถามของต้นกำเนิดในทางชีววิทยาข้อมูลทั้งหมดนั้นมันมาจากไหนกัน
ปริศนากำเนิดข้อมูล การระเบิดของข้อมูลในยุคแคมเบรียน ในตอนเริ่มแรก มันมีข้อมูลอยู่ จนกระทั่ง 530 ล้านปีที่แล้ว มหาสมุทรของโลกตอนต้นนั้นเกือบจะปราศจากชีวิตของสัตว์โดยสิ้นเชิง จากนั้นในช่วงเวลาทางธรณีวิทยาสั้นๆ ประมาณ 10 ล้านปี ในน้ำก็มีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาโดยฉับพลัน ซึ่งอุดมไปด้วยสัตว์ที่มีความซับซ้อน เป็นตัวแทนของระนาบร่างกายของสัตว์ที่สำคัญส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในโลกของเรา ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นที่รู้จักกันทุกวันนี้ว่า Cambrian Explosion ชาลส์ ดาร์วิน คุ้นเคยกับปรากฏการณ์ที่เป็นปริศนาในประวัติศาสตร์ของชีวิตนี้ดี เขามองว่ามันเป็นสิ่งรบกวนที่ท้าทายทฤษฎีวิวัฒนาการแบบค่อยเป็นค่อยไป และการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่ไร้ทิศทางของเขา ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา ความลึกลับของการระเบิดแคมเบรียนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีก ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่เป็นบทบาทสำคัญ โดยข้อมูลทางชีวภาพในประวัติศาสตร์ของชีวิต
ในการระเบิดในยุคแคมเบรียนนั้นมันไม่ได้เป็น แค่การระเบิดหรือการปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันของรูปแบบชีวิตสัตว์ใหม่ๆแต่เพียงเท่านั้น แต่มันยังเป็นการระเบิด ที่จะต้องมีการรวมกันขนาดใหญ่ ในการสร้างข้อมูลทางชีวภาพใหม่ๆขึ้นมาด้วย รูปแบบทางชีวภาพที่จะเกิดขึ้นได้นั้นต้องมีข้อมูลทางชีวภาพ
นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าข้อมูลทางชีวภาพเป็นความก้าวหน้าอย่างมากเมื่อนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อย่างเจมส์ วัตสันและฟรานซิส คริกได้ทำการค้นพบที่น่าตื่นใจ พวกเขาได้พบโครงสร้างของโมเลกุล DNA ซึ่งบรรจุข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของรหัสที่เป็นอักษรดิจิตอล 4 ตัว ลำดับสายโซ่ทางเคมีที่จัดเรียงกันอย่างแม่นยำเรียกว่านิวคลีโอไทด์เบสซึ่งได้ให้ชุดคำสั่งหรือข้อมูลในการประกอบ ที่ใช้ในการสร้างโมเลกุลโปรตีนที่สำคัญซึ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดของเซลล์ที่มีชีวิต คริกได้เข้าใจในภายหลังว่าส่วนประกอบทางเคมีของ DNA ที่ใช้งานได้นั้นเป็นดั่งตัวอักษรในภาษาเขียน หรือสัญลักษณ์ดิจิตอลในส่วนของรหัสคอมพิวเตอร์ เหมือนกับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เราใช้ในการส่งข้อความที่เฉพาะซึ่งขึ้นอยู่กับการจัดเรียงของตัวอักษรลำดับของเบสที่อยู่ตามแนวสันหลังของ DNA โมเลกุลเป็นชุดคำสั่งที่แม่นยำที่ใช้ในการก่อสร้างของโปรตีน การจัดเรียงของเบสเหล่านี้ส่งผลโดยตรงกับการจัดเรียงของกรดอะมิโน 20 ประเภทที่แตกต่างกันที่ใช้ในการสร้างโมเลกุลโปรตีน และโปรตีนก็ทำงานที่สำคัญต่างๆมากมายภายในเซลล์ ทั้งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลทางพันธุกรรมการก่อตัวของชิ้นส่วนโครงสร้างของเครื่องจักรโมเลกุลและโครงสร้างทางชีวภาพต่างๆ ในการสร้างสัตว์ใหม่ๆนั้นจำเป็นต้องมีโมเลกุลโปรตีนใหม่ๆ และในการสร้างโปรตีนใหม่ๆนั้นก็จำเป็นต้องมีข้อมูลทางชีวภาพใหม่ๆ
ตอนที่ผมสอนผมเคยถามนักเรียนของผมว่า หากคุณต้องการให้คอมพิวเตอร์มีหน้าที่ใหม่ๆ เราจะต้องให้อะไรกับมันและพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าต้องให้รหัสใหม่หรือไม่ก็ซอฟต์แวร์ใหม่ ชุดคำสั่งใหม่หรือไม่ก็โปรแกรมใหม่ๆและคำตอบทั้งหมดนั้นถูกต้องครับเพื่อที่จะสร้างหน้าที่การทำงานใหม่ๆในคอมพิวเตอร์คุณจำเป็นต้องให้รหัสและชุดข้อมูลคำสั่งใหม่ๆและสิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันในทางชีววิทยาครับนี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในทางชีววิทยาข้อมูลได้แสดงให้เห็นในระบบทางชีวภาพในการสร้างรูปแบบใหม่ของชีวิตสัตว์นั้นจำเป็นจะต้องมีรูปแบบของเซลล์จำเป็นจะต้องมีโปรตีนเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีข้อมูลทางพันธุกรรมและคำถามใหญ่ๆที่ผุดขึ้นมาจากเหตุการณ์ของการระเบิดในยุคแคมเบรียนนั้นนั่นก็คือหากคุณต้องการจะนึกถึงว่าจะสร้างสิ่งมีชีวิตได้อย่างไรสัตว์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรคุณจำเป็นจะต้องมีคำอธิบายสำหรับความต้องการข้อมูลที่จำเป็นในการสร้างชีวิตขึ้นมา
ตามที่ทฤษฎีแบบสังเคราะห์ในปัจจุบันได้เสนอโปรตีนใหม่และรูปแบบใหม่ของชีวิตสัตว์นั้นเกิดขึ้นผ่านการกลายพันธุ์ในพันธุกรรมแบบสุ่มและถูกคัดเลือกด้วยกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติแต่ตัวอักษรพยัญชนะหรือส่วนของรหัสคอมพิวเตอร์ในการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มนั้นโดยทั่วไปแล้วจะเป็นการลดทอนความหมายหรือการทำงานและท้ายที่สุดจะเป็นการทำให้เกิดการไร้ความหมายเสียมากกว่า
อย่างที่เราได้ประเมินว่า ตัวอักษรดิจิทัล หรือตัวอักษรทางข้อมูลพันธุกรรม ทำให้เราเกิดคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ประสิทธิภาพของกลไก ขับเคลื่อนการกลายพันธุ์ เราทราบดีจากตัวอย่างของรหัสคอมพิวเตอร์ว่าหากคุณเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มในส่วนของรหัสคอมพิวเตอร์นั้นมันดูเหมือนว่าคุณได้ไปทำให้เกิดการลดระดับของข้อมูลจากที่มันมีอยู่เดิมแล้วฉะนั้นคุณต้องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่หรือโปรแกรมใหม่
ปัญหานี้ได้รับการยอมรับมานานแล้วโดยนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และวิศวกร รวมถึงกลุ่มจาก MIT ที่ได้จัดการประชุมที่มีชื่อเสียงณสถาบันวิสตาในฟิลาเดลเฟีย ช่วงปีค.ศ. 1966 นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ได้ประชุมกันเพื่อพิจารณาว่ากลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาติของการผ่าเหล่าแบบสุ่มนั้นเพียงพอต่อการสร้างข้อมูลทางชีวภาพหรือไม่ในการสร้างสัตว์ใหม่ๆหรือโปรตีนใหม่ๆ ด้วยกับเวลาที่มีอยู่สำหรับกระบวนการวิวัฒนาการ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นคือศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมเมอร์เรอีเดน ภาษาทางการที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่สามารถยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มในลำดับสัญลักษณ์ซึ่งแสดงประโยคของมันเพราะหากเป็นเช่นนั้นความหมายจะถูกทำลายเกือบทั้งหมดเสมอเมอร์เรอีเดนจากสถาบัน MIT อีเดนรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงตัวอักษรพยัญชนะหรืออักษรดิจิตอลแบบสุ่มมันจะเป็นการลดระดับของข้อมูลในส่วนใดๆของตัวอักษรหรือรหัสดิจิตอลเสมอ มันสมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก
ถ้าหากว่าคุณกำลังพูดถึงรหัสดิจิทัลในโปรแกรมซอฟต์แวร์หรือส่วนหนึ่งของตัวอักษรในประโยคหรือในหนังสือ หรือตัวอักษรทางพันธุกรรมใน DNA มันมีวิธีที่หลากหลายในการจัดเรียงตัวอักษรที่ส่งต่อข้อมูลไปในแบบที่จะเป็นข้อมูลที่ไร้ความหมายเสียมากกว่าการจัดเรียงที่จะสร้างข้อมูลที่มีความหมายหรือใช้งานได้ครับ
อีเดนและคณะสงสัยว่ารหัสพันธุกรรมนั้นได้เผชิญหน้ากับความยากที่คล้ายคลึงกันนี้ เมื่อมาดูที่การสร้างข้อมูลพันธุกรรมใหม่หรือข้อมูลพันธุกรรมอย่างน้อยที่เพียงพอต่อการสร้างโปรตีนใหม่กลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาติของการผ่าเหล่าแบบสุ่มนั้นจำเป็นต้องจัดการกับสิ่งที่นักคณิตศาสตร์เรียกว่าปัญหาเชิงการจัด ในทางคณิตศาสตร์ใช้คำว่าเชิงการจัดเพื่อเสนอถึงวิธีการที่เป็นไปได้ของกลุ่มของวัตถุที่จะสามารถจัดเรียงหรือรวมกันได้หรือไม่ส่วนในทางพันธุศาสตร์ปัญหาเชิงการจัดนั้นได้ท้าทายต่อกลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาติของการผ่าเหล่าแบบสุ่มอย่างมาก ในการที่จะเข้าใจว่าทำไมให้ลองจินตนาการถึงหัวขโมยที่จ้องจะขโมยจักรยานคันใหม่นี้ดูและสิ่งที่หัวขโมยต้องเผชิญนั่นก็คือตัวล็อกที่มีรหัสเปิดกุญแจ4หลักซึ่งในแต่ละแถวนั้นมีตัวเลข1 ถึง 9แต่ถ้าว่ามีเพียงการจัดที่ถูกต้องเพียงรูปแบบเดียวเท่านั้นที่จะปลดล็อกตัวล็อกจักรยานออกไปได้
เหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวล็อกนั่นก็เพราะว่ามันมีวิธีการจัดเรียงอักขระตัวเลขที่มากมายครับที่จะทำให้มันยังคงล็อกอยู่มากกว่าที่จะเปิดออกได้
หัวขโมยที่ไม่มีความรู้ในการจัดจะต้องเดาหนึ่งการจัดเรียงที่ถูกต้อง ระหว่าง 10 คูณ 10 คูณ 10 คูณ 10 ความเป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งนั่นเป็น 10,000 ความเป็นไปได้ในการจัดเรียง ซึ่งนั่นมากพอที่จะล้มเลิกการค้นหาแบบสุ่มสำหรับการจัดเรียงที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามก็ยังพอมีหนทางที่หัวขโมยจะทำสำเร็จอยู่บ้าง หากว่าเขามีเวลาที่มากพอในการพยายามในการจัดที่มากพอ ในท้ายที่สุดเขาอาจจะจัดได้อย่างถูกต้องสักครั้งโดยความบังเอิญ ตัวอย่างเช่น หากว่าการพยายามในแต่ละการจัดเรียงใช้เวลา 10 วินาที จากนั้นเพิ่มให้เป็น 15 ชั่วโมง และหากว่าหัวขโมยขยันมากพอ หัวขโมยจะใช้ความพยายามได้มากถึง 5,000 ครั้ง นั่นคือได้ใช้ไปมากกว่าครึ่งของความเป็นไปได้ทั้งหมดจาก 10,000 การจัดเรียง ในกรณีนี้ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จมากกว่าที่จะล้มเหลวในการปลดล็อก แต่ตอนนี้ลองจินตนาการถึงตัวล็อกที่ซับซ้อนมากขึ้น แทนที่จะเป็นตัวล็อก 4 หลัก แต่ตัวล็อกนี้มีมากถึง 10 หลักในการจัดเรียง จากกรณีแรกมี 10,000 การจัดเรียงที่เป็นไปได้ แต่กรณีนี้จะมีมากถึง 10 ยกกำลัง 10 หรือก็คือโอกาส 10,000 ล้านการจัดเรียง จะมีเพียงโอกาสการจัดเรียงเดียวเท่านั้นที่จะเปิดตัวล็อก 10 หลักนี้ได้ กรณีนี้ดูเหมือนว่าหัวขโมยจะล้มเหลวเสียมากกว่า แม้ว่าจะให้เขาใช้เวลาทั้งชีวิตในการทำมัน ดังนั้นจะเป็นอย่างไรในการพึ่งพาการผ่าเหลาแบบสุ่มในการค้นหาหนึ่งลำดับ DNA ใหม่ๆ ที่ใช้กำกับการสร้างหนึ่งโปรตีนใหม่ๆ ที่ใช้งานได้ ด้วยกับการค้นหาแบบสุ่มสำหรับข้อมูลพันธุกรรมใหม่นั้น มันดูเหมือนว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวกันแน่ ด้วยกับเวลาที่มีอยู่สำหรับกระบวนการวิวัฒนาการ อีกนัยหนึ่ง การค้นหาแบบสุ่มสำหรับยีนใหม่ หรือโปรตีนใหม่นั้น มันก็คล้ายกับการค้นหาการจัดเรียงของตัวล็อก4แถว หรือ 10 แถว นักวิทยาศาสตร์ในการประชุมที่สถาบันวิตตาในช่วงเวลานั้น พวกเขาไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะในช่วงเวลานั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าปัญหาในการค้นหานั้นมันยากเพียงใด
ในช่วงปลายศตวรรษที่ 1960 นี้ เราสามารถสร้างชุดข้อโต้แย้งเหล่านี้ได้จากการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเข้าใจด้วยกับภาษาหรือด้วยกับรหัสคอมพิวเตอร์ แต่เราไม่มีข้อมูลการทดลองใดๆ ที่สามารถแสดงให้เห็นว่าการเทียบเหล่านั้นมันเข้ากันได้กับในกรณีทางชีวภาพจริงๆได้อย่างไร ดังนั้นจึงไม่มีใครมาพร้อมกับตัวเลขที่แน่นอน ในการตอบคำถามเหล่านั้นกลับไปได้
นักชีววิทยาโมเลกุลในช่วงเวลานั้น ยังไม่รู้ว่าจำนวนของการจัดเรียงที่เป็นไปได้ ที่สอดคล้องกันกับลำดับ DNA นั้น มีขนาดของจำนวนที่มหาศาล และเพิ่มเป็นทวีคูณตามความยาวของโมเลกุล ตัวอย่างเช่น ความสอดคล้องในการที่จะได้มาซึ่งโปรตีนสายสั้นๆสายหนึ่งที่ประกอบด้วย 150 กรดอะมิโน โอกาสจะเท่ากับ 10 ยกกำลัง 195 ของความยาวการจัดเรียงของกรดอะมิโนอื่นๆที่ไม่ต้องการ นั่นมันเป็นจำนวนที่มหาศาลเกินจะจินตนาการเลย แต่นักวิทยาศาสตร์ในช่วงคริสตศักราช 1960 ไม่รู้ว่ามันจะมีจำนวนในการจัดเรียงมากเท่าใด กว่าจะได้มาหนึ่งการจัดเรียงที่ใช้งานได้ พวกเขาไม่รู้จริงๆว่าการจัดเรียงจำนวนเท่าใดที่จะเปิดล็อกออกได้ แต่นั่นไม่สามารถหยุดยั้งนักชีววิทยาวิวัฒนาการจากการคาดเดาได้ ซึ่งหลายๆข้อโต้แย้ง นั่นก็คือว่าจะต้องมีสัดส่วนที่สูงของลำดับที่ใช้งานได้ ท่ามกลางลำดับที่เป็นไปได้ทั้งหมด ดังนั้นการค้นหาแบบสุ่มสำหรับลำดับที่ใช้งานได้นั้น จะต้องมีความเป็นไปได้สูงที่จะทำสำเร็จ
วิธีที่พวกเขาทำนั่นก็คือการพูดว่าบางทีลำดับทางชีวภาพนั้นไม่จู้จี้จุกจิกขนาดนั้น พวกมันไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกับอักขระในภาษาเขียน หรือรหัสคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นนั่นคือวิธีที่พวกเขาทำ บางทีโปรตีนก็ไม่ได้สนใจว่ากรดอะมิโนจะเป็นอย่างไร และมีความแปรปรวนมากมายขนาดไหน ดังนั้นมันจะได้การทำงานที่เหมือนกัน ที่ดำเนินการโดยสายโซ่โปรตีนและยีนจำนวนมหาศาล
ทว่าในการทดลองทางชีวโมเลกุลและทางวิทยาศาสตร์โปรตีนเมื่อไม่นานนี้ได้แทนที่การคาดเดาด้วยกับข้อมูล ซึ่งการทดลองนี้ที่ยืนยันว่าลำดับเบส DNA ที่สามารถสร้างโปรตีนที่ใช้งานได้นั้น ในความเป็นจริงแล้วมันหาได้ยากอย่างยิ่งยวดท่ามกลางจำนวนลำดับที่เป็นไปได้อย่างมหาศาล แล้วมันหาได้ยากแค่ไหนในหรือ หลังจากการวิจัยที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของนักอณูชีววิทยาอย่างดักลาส แอ็กซ์ได้เผยคำตอบของคำถามนั้น โดยการใช้เทคนิคที่เรียกว่าการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์เฉพาะแห่ง ในการทดลองของเขาทำให้เขาได้ค่าประมาณการว่าสำหรับในทุกๆลำดับ DNA ที่สามารถสร้าง1โปรตีนที่ใช้งานได้ ซึ่งมีความยาวประกอบด้วยกรดอะมิโนเพียง 150 ตัว มันคือโอกาส1ใน 10 ยกกำลัง 77 การจัดเรียงของกรดอะมิโน ที่จะไม่พับตัวไปเป็นโครงสร้าง3มิติที่เสถียรของโปรตีน ที่สามารถทำหน้าที่ทางชีวภาพได้ มีเพียง1ลำดับที่ถูกต้องในทุกๆ 10 ยกกำลัง 77 ของลำดับที่ไม่ถูกต้อง เทียบเท่ากับการค้นหาเพียง1การจัดเรียงที่ถูกต้องบนตัวล็อกที่มี 10 หมายเลขในแต่ละ 77 หลัก จากมุมมองนี้เองพึงระลึกไว้เสมอว่ามีจำนวนอะตอมอยู่ 10 ยกกำลัง 65 อะตอมในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ในการค้นหาการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมแบบสุ่มในพื้นที่ของจำนวนความเป็นไปได้ขนาดมหาศาลนี้ สำหรับการค้นหาเพียงแค่หนึ่งลำดับของโปรตีนที่ใช้งานได้
ดังนั้นแล้วคุณมีโอกาสความน่าจะเป็นที่มหาศาลมากคือ1ใน 10 ยกกำลัง 77 ซึ่งมันดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นได้ อย่างที่เราทราบกันดีว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากมันมีโอกาสความเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ดังนั้นสำหรับชีวิตแล้วจะโอกาสเหล่านั้น ที่จะก่อให้เกิดแต่สิ่งมีชีวิตได้ จะต้องมีการกลายพันธุ์ที่สามารถให้ทางออกของปัญหาได้ คุณอาจจะบอกว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหน หากมีโอกาสมากพอมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่คำถามก็คือว่าถ้าโอกาสคือ1ใน 10 ยกกำลัง 77 นั่นคือความไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งหมดที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ กับจำนวนของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในโลกตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิต ซึ่งมันเข้าใกล้กับจำนวนนั้นไหมกลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีตรงไหนใกล้เคียงเลย
ในช่วง 3,500 ล้านปีของประวัติศาสตร์ชีวิตบนโลก ได้ถูกประมาณการว่ามีสิ่งมีชีวิตเพียง 10 ยกกำลัง 40 เท่านั้นที่เคยมีชีวิตอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม 10 ยกกำลัง 40 นั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของ 10 ยกกำลัง 77 นั่นคือโอกาสแค่ 1 ใน 10 ล้าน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  กล่าวอีกนัยหนึ่ง เพื่อให้เกิดการพับตัวของหนึ่งโปรตีนที่ใช้งานได้ กลไกการคัดเลือกการกลายพันธุ์มีเวลาเพื่อค้นหาเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของจำนวนทั้งหมดของลำดับที่เกี่ยวข้องคือ 1 ใน 10 ล้าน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 ของความเป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งจะตามมาด้วยจำนวนการค้นหาการกลายพันธุ์แบบสุ่มที่จะล้มเหลวอย่างมหาศาลในการได้มาเพียงหนึ่งการพับตัวของโปรตีนที่ใช้งานได้ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของชีวิตบนโลก แน่นอนว่าในการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่นั้นจำเป็นต้องการการสร้างโปรตีนใหม่ๆมากมาย และด้วยเหตุนี้เองนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งจึงตั้งคำถามต่อพลังในการสร้างสรรค์ของกลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาติของการกลายพันธุ์แบบสุ่มแม้แต่นักชีววิทยาวิวัฒนาการเองก็ได้เขียนวารสารชีววิทยา Professional Peer Review ซึ่งตระหนักถึงความยากลำบากของทฤษฎีวิวัฒนาการแบบดั้งเดิมนักวิวัฒนาการส่วนหนึ่งเต็มใจยอมรับว่าเราอยู่ในยุคของดาร์วินแบบใหม่แล้วในขณะที่บางส่วนก็เรียกร้องทฤษฎีวิวัฒนาการแบบใหม่ๆ เมเยอร์และแอ็กซ์เป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มน้อยที่กำลังเติบโตซึ่งได้ผลักดันให้พิจารณาความเป็นไปได้อื่นๆ การยอมรับของเมเยอร์เกี่ยวกับความเป็นไปได้อื่นๆนั้นเกิดขึ้นจากงานของเขาในฐานะนักศึกษาปริญญาเอกด้านปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ระหว่างการศึกษาของเขาเมเยอร์ได้ตรวจสอบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ชาลส์ดาร์วินใช้ในงานสุดคลาสสิกของเขา On the Origin of Species วิธีการของดาร์วินมุ่งเน้นไปที่การพยายามหาสาเหตุของเหตุการณ์ในอดีตอันห่างไกลของประวัติศาสตร์ วิธีทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของดาร์วินนั้นแตกต่างจากสิ่งที่ผู้คนคิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์
มันเป็นรูปแบบการให้เหตุผลทางนิติวิทยาศาสตร์ มากกว่าเป็นวิธีการทดลองวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการ การให้เหตุผลของเขามาจากเงื่อนงำที่อยู่เบื้องหลังหลักฐานที่มีมาก่อนเรา กลับไปสู่สาเหตุที่น่าจะเป็นหรือเป็นไปได้ ในการอธิบายถึงสิ่งที่สร้างชีวิตหรือชีวิตของสัตว์ขึ้นในตอนแรก หรืออะไรที่สร้างเงื่อนงำเหล่านั้นที่อยู่ก่อนหน้าเรา และผมลงเอยด้วยการทำวิทยานิพนธ์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ด้วยระเบียบวิธีวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ และหนึ่งในสิ่งที่ผมได้ค้นพบในกระบวนการการวิจัยของผม ก็คือมันมีวิธีการที่โดดเด่นนี้ มันมีชื่อเรียกว่า Multiple Competing Hypothesis Method หรือหมายถึงสมมติฐานหรือระเบียบวิธีการอนุมานถึงการอธิบายที่ดีที่สุด
นักวิทยาศาสตร์ตัดสินได้อย่างไรว่าคำอธิบายใดดีที่สุด เมเยอร์พบคำตอบอีกครั้งในงานของดาร์วินกับคนร่วมยุคของเขานั่นคือบิดาแห่งธรณีวิทยาชาลส์ ไลเอลผู้ที่ซึ่งโต้แย้งว่าในการที่จะอธิบายไขอดีตนั้นกุญแจก็คือปัจจุบัน ไลเอลยอมรับว่าเราควรมองหาคำอธิบายที่สร้างขึ้นจากความรู้ของสาเหตุที่กระทำในปัจจุบันหรือเหตุที่อยู่ในการดำเนินการอยู่ตอนนี้ทั้งหมด ทำให้เมเยอร์ได้ตั้งคำถามเชิงวิพากษ์ว่า
อะไรคือสาเหตุที่อยู่ในการดำเนินการตอนนี้ ในการสร้างข้อมูลดิจิทัล เพราะว่าคำถามที่สำคัญในต้นกำเนิดของชีวิตสัตว์ณต้นกำเนิดของชีวิตมันก็คือว่าข้อมูลนั้นมาจากแห่งหนใด รหัสดิจิตอลที่อยู่ในโมเลกุล DNA ข้อมูลที่ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างรูปแบบใหม่ๆของชีวิตนี้มาจากไหน และผมก็ได้รู้ว่า คำตอบของคำถามนั้นก็คือ ปัญญาอันชาญฉลาดที่เป็นสาเหตุที่ดำเนินการตอนนี้ คือเหตุที่เรารู้ได้จากรูปแบบของพวกเรา และประสบการณ์ของพวกเรา กุญแจอีกประการหนึ่งจากไลเอลนั่นคือความสามารถในการสร้างข้อมูลนั้น มีอยู่ในผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้น ไม่ว่าเราจะมองดูที่ตัวอักษรจารึกไฮเอโรกลิฟหรือย่อหน้าในหนังสือ ส่วนของรหัสคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ข้อมูลที่ฝังอยู่ในคลื่นวิทยุ ทุกครั้งที่เรามองดูที่ข้อมูล โดยเฉพาะเมื่อเราค้นหาข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล หรือตัวอักษรพิมพ์ และติดตามสืบลึกไปยังสุสานแหล่งที่มาของมัน เราก็จะสืบไปถึงสิ่งที่มีสติปัญญาเสมอครับ ไม่ใช่กระบวนการทางวัตถุ ดังนั้นการค้นพบว่าข้อมูลที่กำลังทำงาน ซึ่งแสดงให้เห็นในสิ่งมีชีวิต การค้นพบที่ว่ามีการรวมกันของข้อมูลมหาศาลในประวัติศาสตร์ของชีวิต ก็อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในการระเบิดในยุคแคมเบรียน มันบ่งบอกว่าการออกแบบอันชาญฉลาดได้มีบทบาทกระทำในประวัติศาสตร์ของชีวิต แล้วมันก็บ่งบอกกับผมด้วยว่า มันเป็นไปได้ในการที่จะกำหนดให้การออกแบบอันชาญฉลาดเป็นเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ และนี่คือหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการออกแบบอย่างมีวิทยาปัญญาที่สร้างขึ้นจากการให้เหตุผลของระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ เหมือนกับที่ชาลส์ดาร์วิน ได้ใช้ในหนังสือ The Origin of Species หากคุณต้องการจะบอกว่าการออกแบบอย่างมีวิทยาปัญญานี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้วหรือก็ คุณก็จะต้องพูดด้วยเช่นกันว่า ข้อโต้แย้งของดาร์วินในหนังสือ The Origin of Species ก็ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกัน แต่ไม่มีใครอยากจะพูดแบบนั้น ว่าดาร์วินไม่ได้ใช้วิธีการที่ไม่เป็นมิตรหรอก เขาแค่ใช้ระเบียบวิธีการให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างออกไป อย่างการให้เหตุผลด้วยระเบียบวิธีวิทยาศาสตร์เชิงประวัติศาสตร์ และผมก็ใช้ระเบียบวิธีแบบเดียวกันนี้เช่นกัน ในการกำหนดทั้งสิ่งที่ใช้สนับสนุนการออกแบบอย่างมีวิทยาปัญญา ในหนังสือทั้งสองเล่มคือ Darwin's Doubt และ Signature in the Cell